ไม่มีผันแปร ถ้าดวงวิญญาณของพ่อยังอยู่ พ่อจงรับรู้ โปรดมาเลี้ยวแล ลำลึกถึงพ่อขอพรเพื่อแผ่ สุดที่จะแก้เมื่อพ่อลาไกล ทุกสิ่งพ่อสร้าง มีแต่เสกสรร ทุกคืนทุกวันจะบูชาพ่อไว้ จงสู่ชั้นฟ้า สุลาลัย อย่าได้ห่วงใย บรรดา ญาติโยม หูมันไม่ค่อยได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
มันเหมือนเสียงหูไม่ใช่มันไม่ได้ยิน